เคยใช้จ้างสำนักงานบัญชีทำตลอด แต่เราคิดมีแนวคิดว่าเราน่าจะปิดงบเอง เราจะได้รู้ทันท่วงทีจะได้รู้ว่ามันอะไรยังไงไม่ต้องรอว่าปีหนึ่งรู้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พอที่จะเลือกที่ไหนเขาบอกว่าที่นี่แหละ เลือกครั้งแรกไม่ขอเรียนได้ไหมปิดงบเบื้องต้นเนี่ยไอ้ขั้นแรกจะเรียน advance เลยได้ไหมที่นี่แนะนำบอกไม่ได้ ต้องเรียนเนี่ยแหละคอร์สนี้ก่อน เราเคยปิดงบมาบ้างแล้ว ไม่ต้องเรียนก็ได้คอร์สนี้เขาบอกไม่ขอเถอะให้เรียนตัวนี้ก่อนพอมาเรียนจริง ๆ รู้เลยทีนี้
ยังผิดใช่ไหม
โอ้รู้เลยว่า
ทำไม่เป็นเลย
ทำไมเราเห
ทำไม่เป็น
มือนคนฝึกหัดทำเลยอะจากที่โปรแกรมสำเร็จรูปตลอดอะพอเรามาทำอย่างเงี้ย เราเข้าใจจริง ๆ ว่ามันเดบิตเครดิตยังไง
ใช่
มันแก้ตรงไหนต้องถอยกลับไปแก้ตรงไหน คุณผิดตรงนี้แล้วคุณต้องถอยยังไง พอมาทำแล้วเราเข้าใจว่ากว่าจะได้มาแต่ละตัวยากเย็นแสนเข็ญเลยจะต้องให้มันถูกตั้งแต่ครั้งแรกนะ พยายามอย่าถอยกลับเลยดีกว่าให้การบันทึกอะไรทุกอย่างให้มันถูกตั้งแต่ครั้งแรก รู้เลยว่ามันสำคัญอย่างนี้จริง
มันก็เริ่มมันได้ step ที่ถูกต้องเนาะ
ๆได้ step ที่ถูกต้อง และการปิดงบ step มันจะต้องเรียงจากไหนไปไหน ก่อนที่คุณจะไปเป็นงบการเงินได้ คุณจะต้อง step มันปิดไปทีละ step คุณจะมามองว่า รวมเป็นเหมือนที่คุณทำเลยมันไม่ถูกอย่างนั้นมันไม่ถูก พอมาที่นี่แล้ว และที่สำคัญได้เหมือนได้บรรยากาศเหมือนเราแชร์ความรู้เลย ไม่ใช่บรรยากาศว่าเรียนแล้วก้มหน้าก้มตาเรียนไอ้ที่ก้มหน้าก้มตานี่คือ ปฏิบัติจริง <laughs> กลับถึงบ้านหมดแรงเหมือนคนทำงานเลย ไม่ใช่ว่ามาเรียนเหมือนคนทำงานเลยอ่ะ ก็เหมือนคุ้มอะค่ะ คือได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง เหมือนประสบการณ์จริง ๆ คนที่มีประสบการณ์แล้วมาแชร์เราว่าแล้วก็กลับไปมองตัวเองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เราเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีหรือว่าเป็นบัญชีที่ออกในแนวไหนอย่างเงี้ย เราก็เหมือนได้แนวคิดที่ว่าเราต้องไปปรับตัวกับในออฟฟิศนี่เราต้องไปทำยังไง เราไม่ใช่ขาวีนแล้วนะ เราต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ย คือมันได้หมดทุกอย่างไม่ได้เฉพาะความรู้ตรงเนี้ย ได้เหมือนว่าการจะทำจะเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่เป็นที่ดีคนหนึ่งคุณจะต้องทำยังไงที่จะต้องสื่อสารกับคนในออฟฟิศให้รู้เรื่องให้รู้ภาษามนุษย์เหมือนที่พี่ฝนบอก ไม่ใช่คุยภาษาบัญชีคุณต้องคุยภาษามนุษย์ให้รู้เรื่อง ขอบคุณสถาบันขอบคุณพี่ฝนที่ให้